ใครเป็นแฟนเซลีน่า โกเมซกันบ้างคะ มีคน request ลุคของเธอเข้ามาบ่อยเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งลุคที่อยู่ในมิวสิกวิดีโอนี้นะคะ คือมิวสิกวิดีโอที่ชื่อ Love You Like a Love Song นะคะ มีลุคหนึ่งที่ทำไปแล้วก่อนหน้านี้ แล้วลุคนี้เป็นลุคที่2นะคะ ที่ request เข้ามาเป็นลุคตอนที่อยู่บนหาดทรายเดินจูงมือกับชายหนุ่มมีความสุขนะคะ ก็จะแต่งเป็นรูปหยดน้ำนะคะ สีน้ำตาลแล้วก็ใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับขนตาเนี่ยติดแผงใหญ่นิดนึงนะคะ แต่ว่าพิมจะติดแบบว่าไม่ได้ติดตามแนวขนตาเลยจะติดให้แบบว่าชี้ขึ้นมาทางด้านหลังหางตาอย่างนี้ค่ะ เพื่อที่จะให้ดูตาโตมากขึ้นจะได้คล้ายๆเซลีน่าอะไรอย่างนี้นะคะสำหรับตรงนี้ใครบอกเอ๊ะพี่ทำไมวันนี้ลงรองพื้นไม่ครบไม่เต็มหน้าหรอ คือว่าเราต้องรู้จักหน้าตัวเองนิดนึงนะคะ พอดีว่าวันนี้เนี่ยพิมมีตุ่มแดงนี้เพราะว่าอาจจะแพ้อะไรจากเมื่อคืนนี้นะคะ ก็เลยลงรองพื้นแต่พิมรู้ว่า จุดเหล่านี้เนี่ยของพิมเนี่ยระหว่างวันมันจะซีดลงไปเรื่อยๆแล้วจนจางแล้วจนมองไม่เห็นนะคะ เพราะฉะนั้นพิมก็จะลงรองพื้น หนาพิเศษตรงนี้นิดหน่อยนิดหน่อยนะคะ หนากว่าจุดอื่นนิดหน่อย แต่ว่าจะไม่ลงหนาเวอร์จนแบบมันกลบไปสนิท เพราะว่าถ้าพอระหว่างวันหลังจากนี้เนี่ยพอมันเริ่มจางลงเองแล้วด้วยตัวมันเองเนี่ยค่ะ มันจะกลายเป็นว่าตรงจุดนี้พิมมีรองพื้นเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรารู้จักหน้าตัวเองเราจะแต่งได้ เราเรียกว่าเราจะ รู้ว่าเราควรจะลงอะไรมากน้อยตรงไหนค่ะ ก็คือลองสังเกตหน้าตัวเองดูนะคะเอาละค่ะไปแต่งหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ เนื่องจากว่าช่วงนี้กำลังเห่อแบบหน้าเนียนฉ่ำนะคะ วันนี้เนี่ยพิมก็เลยจะผสมนะคะ BB ครีมกับเจ้ารองพื้นเนื้อน้ำที่เมื่อวานนี้ใช้ในวิดีโอก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็แบบชอบมากเพราะว่ามันเนื้อบางแล้วก็แต่ว่าปกปิดได้ดีนะคะพิมก็จะผสมบนหลังมือนะคะ ไม่ได้ต้องใช้เยอะมากมาย เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยรองพื้นแค่อย่างเดียวก็แล้วก็บีบออกมาไม่ได้เยอะนะคะ ปรากฏว่าโอ้โหครอบคลุมทั่วทั้งหน้าแล้วแถมยังปกปิดดีด้วยค่ะ ผสมนะคะแล้วพิมก็จะเริ่มลงตามจุดต่างๆใบหน้าใครใช้แปรงใช้สำลี <laughs> ใช้ฟองน้ำค่ะไม่ใช้สำลีใช้ได้เลยนะคะพิมก็หวังว่าการทดลองครั้งนี้จะประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะ เพราะว่าพิมก็เคยผสม รองพื้นกับ BB ครีม ลงเป็นเบสอย่างนี้มาก่อนนะคะ แต่ว่าอันนั้นจะเป็นรองพื้นตัวอื่น อันนี้เป็นรองพื้นตัวใหม่ก็เลย หวังว่ามันจะเข้ากันได้ดีเพราะมันเป็น water base เหมือนกันก็ค่อยๆเกลี่ยไปนะคะ ให้ทั่วใบหน้าค่ะ ค่ะระหว่างที่รอรองพื้นกับ BB ครีมนะคะ มันเซ็ตที่ผิวพิมก็เริ่มเขียนคิ้วไปเลยนะคะ โดยที่วันนี้เนี่ยก็ใช้แท่งเดิมปกติ เพราะว่าสีผิวสีผมกับสีคิ้วเนี่ยมันควรจะต้องแบบว่าไปด้วยกันได้นะคะ สีที่ไปด้วยกันได้ของพิมก็คืออันนี้ ซึ่งพิมก็เลยจะใช้ทุกวันยกเว้นแต่ว่าลุคไหนที่แบบว่าดำมากๆจริงอย่างวันนี้เนี่ยต่อให้มันดำมากนะคะ น้ำตาลเข้มจัดอันนี้เนี่ยก็คือพิมก็สามารถจะฝนลงไปเรื่อยๆเพื่อเพิ่มความหนักของสีได้นะคะ เช่นเดียวกันกับวันที่มันอ่อนพิมก็ยังใช้แท่งนี้แต่ว่าลงบางๆ แล้วก็ใช้แปรงเนี่ยช่วยปัดสีทิ้งบ้างได้นะคะสำหรับ รองพื้นถ้าใครสังเกตก็คือจะเห็นว่าจุดนี้เนี่ยพิมไม่ได้ลงทับลงไปเยอะจนขนาดปิดมันได้มิด เพราะว่า บางทีเราต้องสังเกตตัวเองนะคะอย่างพิมเนี่ยจุดอย่างนี้เนี่ยตอนช่วงเช้ามันจะยังแดงอยู่แต่พอไประหว่างวันแล้วเนี่ยสีมันจะค่อยๆจางไปเรื่อยเพราะฉะนั้นพิมก็ไม่อยากจะแพ็คตรงนี้ลงไปให้แบบว่าโอ้โหมันมีรองพื้นที่หนามากจนเกินไปนะคะพิมก็แพ็คให้มันเรียกว่ากลบสีได้ส่วนหนึ่งได้ระดับหนึ่งนะคะแล้วก็ระหว่างวันมันจะค่อยๆจางเองก็ทำให้รองพื้นทั้งหน้าเนี่ยไม่ดูว่าโอ้โหตรงจุดนี้ทำไมมันแบบ <laughs> ปึ๊กออกมานะคะหนามากเกินไปนะคะก็สำหรับคิ้วในวันนี้ก็เขียนให้ดูเหมือนยาวเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าตามแบบเนี่ยคือคิ้วเขาจะออกจะยาวนิดนึงนะคะแล้วก็เป็นแนวออกเหมือนโค้งๆคือจะไม่มีมุมที่ชัดเจนแล้วก็ตรงทิ้งหางเนี่ยทิ้งหางไปค่อนข้างยาวถ้าเกิดพิมพ์วัดตรงนี้เนี่ยจะเห็นเลยนะคะว่า ยาวกว่าแนวคิ้วปกติของพิมพ์ที่ควรจะเป็นแต่ว่านี่คือตามในแบบเขานะคะลองเขียนดูค่ะแต่งไกด์ตาข้างหนึ่งเสร็จไปแล้วนะคะให้ดูนิดนึงก่อนนะคะ มันจะเป็นรูปเหมือนหยดน้ำ แล้วก็วันนี้พิมพ์ติดขนตาปลอมแบบว่าไม่ได้ติดให้ชิดแนวขนตานะคะแต่ว่าติดให้แบบว่า ชี้ขึ้นมาทางนี้เพื่อทำให้ดูตาโตใหญ่ขึ้นเหมือนตาของเซลีน่านะคะวันนี้สีที่จะใช้นี่อยู่ใน palette นี้หมดเลยนะคะเดี๋ยวพิมจะเริ่มด้วยการใช้สีนี้ก่อนนะคะลงให้ทั่วเปลือกตาเลยแล้วก็จะค่อยๆใช้3สีนี้ผสมกันไปกันมาเพื่อทำให้เกิดเงาสีดำสีเข้มขึ้นตรงช่วงเปลือกตานะคะก็มาใช้สีน้ำตาลอ่อนก่อนเลย ใช้สีนี้เนี่ยค่ะวาดเชฟที่ต้องการทิ้งรอไว้ก่อนเลยนะคะ จะดีมากถ้าวาดออกมาแล้วสองข้างเท่ากัน ก็จะได้เป็นเฉดหยดน้ำแบบนี้นะคะ เราค่อยเติมสีนี้ให้เต็ม ค่อยมาแต่งด้านบนตรงช่วงที่แบบเป็นโค้งๆนี่นะคะถ้าเกิดว่าแบบว่ามันไม่ตรงเป๊ะตามที่เราต้องการก็คือสามารถใช้ cotton bud รวมไปถึง เช็ดตรงมุมตรงนี้ด้วยนะคะถ้าเกิดบางทีเราเขียนแล้วแบบว่ามันเกือบจะตรงแต่มันยังเลอะนิดๆหน่อยๆจากนั้นพิมเปลี่ยนมาใช้ สีน้ำตาลสีเขียวขี้ม้านี้นะคะกับสีน้ำตาลที่เข้มขึ้น แต่ผสมกันนะคะแล้วก็มาลงตรงช่วงเปลือกตา เพราะเราต้องการสีที่ลึกมากขึ้น ไล่เป็น step สีนี้เนี่ยพิมพ์ทาขึ้นมาถึงตรงช่วงเบ้าตานะคะ สีนี้ก็ทาให้เป็นรูปหยดน้ำเช่นเดียวกันนะคะ ลงมาถึงข้างล่างแบบนี้ จากนั้นใช้สีดำเติมตรงช่วง ติดแนวขนตานะคะ ถ้าเกิดเราสามารถไล่สีได้แบบนี้นะคะ คือ ใช้สีอ่อนแล้วค่อยๆไล่เข้มขึ้นก็คือใช้แปรงอันเดียว ไล่ไปได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าจะเติมสีทีหลังเนี่ย ถ้าเกิดว่าจะ spot clean แบบนั้นก็ได้ หรือว่าอยากจะเปลี่ยนเป็นแปรงอันใหม่ที่แบบว่า ยังสะอาดอยู่ก็ได้นะคะ จากนั้นพี่ไปใช้แปรง อันเดิมนี้นะคะ จุ่มลงใน เปลี่ยนแปรงดีกว่า เปลี่ยนเป็นอันเล็กนะคะ จุ่มลงในสีน้ำตาล เข้มกับสีดำนะคะ แล้วลงที่ช่วง ขอบตาล่าง สีที่จะต้องเติมนะคะ คือคราวนี้จิ้มเฉพาะสีดำอย่างเดียว แล้วมาลงตรงช่วง ขอบตาบนเพิ่ม แล้วก็ให้ลากนะคะ เส้นไปตรงขอบด้านล่างของเจ้าหยดน้ำตรงนี้ค่ะ เพื่อสร้างมิติให้กับมันนะคะ ดูเหมือนว่าแบบมีฐาน สีดำ แบบนี้ ถ้ารู้สึกมันไม่คมใช้คอตตอนบัดช่วยนะคะ แต่ตรงด้านบนนี้เดี๋ยวเราจะลงไฮไลท์เพิ่มอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะช่วย blend ออกไป จากนั้นพิมจะใช้ Liquid Eyeliner นะคะ ลงที่ขอบตาบน ไม่ได้ต้องหนามากนะคะ แค่ลงเพื่อเพิ่ม ความเข้มตรงช่วง ติดขนตาให้มากที่สุดเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวเราติดขนตาปลอมเนี่ยเราจะติดลงมาแบบว่าติดแล้วก็ให้มันทิ้งออกมาเป็นยาวๆนี้ค่ะจะไม่ติดชิดกับแนวขนตา ระหว่างนี้พักนิดนึงนะคะรอให้ขนตาแห้งรอให้อายไลเนอร์แห้ง แล้วก็เอาสีดำอายแชโดว์สีดำนะคะ ลงทับ เพื่อเซตอายไลเนอร์อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เติมสีดำนะคะเพิ่มลงไป แล้วเกลี่ยให้สูง ครึ่งหนึ่งของเจ้าสีน้ำตาลเข้มที่เราลง เป็นชั้นที่2เอาไว้อะค่ะ จากนั้นนะคะพิมจะกลับไปใช้แปรงอันนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะโดยสีที่พิมจะใช้คราวนี้เนี่ยพิมจะใช้เป็นเจ้าสีเขียวขี้ม้าอันนี้ อันเดียวไม่ได้ผสมกับใครนะคะ แล้วมาลงตรงช่วงหัวตาสังเกตข้างนี้นะคะจะเป็นแบบว่า ดูเข้ม เพราะตามในแบบเนี่ยคือเขาตรงช่วงหัวตาเนี่ยเขาจะดูเข้มกว่าส่วนอื่นนะคะ จากนั้นค่ะใช้แปรง ไฮไลท์นะคะจุ่มในสีขาวนี้ แล้วก็ไฮไลท์ช่วงใต้คิ้ว แล้วก็มาถึงตรงช่วงตรงนี้ด้วยนะคะ เอาละค่ะเท่านี้เราก็ได้อายแชโดว์ของตาลุคนี้แล้วนะคะเป็นรูปหยดน้ำ ยาวๆอีกแล้วสเปรย์เอาละค่ะแล้วก็เดี๋ยวพิมจะต้องปัดขนตานะคะดัดขนตาปัดขนตานะคะแล้วก็ติดขนตาปลอมโดยที่ขนตาปลอมพิมใช้วันนี้เนี่ย เป็นแบบที่หนาๆเข้มดำธรรมดานะคะค่อนข้างจะเข้ม แบบนี้ สั้นตรงหัวตานะคะแล้วก็ยาวขึ้นเรื่อยๆไปทางหางตาค่อนข้างงอนปกติเนี่ยเราจะติดแบบนี้ใช่ไหมคะให้ติดกับแนวขนตาแต่วันนี้พิมจะติดแบบนี้ ให้หางยกขึ้นนะคะออกแนวแฟนซีนิดหน่อยเพื่อให้ดูยกตาขึ้นอีกนะคะ เอาละค่ะถ้างั้นเดี๋ยวพิมไปติดขนตาปลอมก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ ติดขนตาเสร็จแล้วนะคะ ก็มาแต่งเติมเพิ่มนะคะ ใช้แปรงอันเล็กนะคะ จุ่มมัสอายแชโดว์สีดำนะคะ แต่งตามจุดที่เรา ต้องการ เพิ่มเติม ให้มันดูแบบว่า เนียนไปทั้งหมดนะคะ เท่าๆกัน แล้วก็โดยเฉพาะตรงช่วงหางตานี้เนื่องจากว่าเราติดขนตานะคะ ให้มัน ชี้ออกมาด้านหลังแบบนี้ เราก็ต้องแต่งตรงช่วงตาตรงนี้ค่ะ ให้มันดูแบบว่าเป็นแพนด้ารอออกมาอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อรับกับขนตาปลอมของเรา เท่านี้นะคะก็ได้ ตาเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นนะคะเรามา shading ใบหน้ากันเลย ลบเหลี่ยมลบมุมนะคะ ลบเหลี่ยม ลบคางกับลบช่วงโหนกแก้มที่นิดนึงนะคะ ให้ดูแบบว่า ไม่ หน้าไม่เหลี่ยมจนเกินไปนะคะ เขาบอกว่าไอเดียเลยเนี่ยผู้หญิงส่วนมากจะอยากหน้ารูปไข่นะคะ เพราะฉะนั้นการ shading เนี่ยคือเป็นการ shading เพื่อให้หน้าเราเนี่ยมี รูปหน้ามองแล้วเหมือนกับว่ามีหน้ารูปไข่มากสุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือใครหน้ายาวเฉดให้สั้น ใครหน้าสั้นเฉดให้ดูยาวขึ้น ใครหน้ากว้างเฉดให้ดูแคบลงอย่างนี้นะคะ จากนั้นนะคะเปลี่ยนมาเป็นแปรงขนาดเล็กลงไปไหนละนะคะ ใช้แป้งอันเดิมนะคะทำสันจมูกเล็กน้อย สำหรับแก้มนะคะพี่จะใช้เป็น shimmer brick แบบนี้นะคะ ผสมทุกสีเลยนะคะ ใช้ทุกทั้งหมดวนแปรงไปเลยนะคะ แล้วก็ลงตรงช่วง แก้ม แล้วก็ลงเป็นแป้งนะคะ เพื่อเซต เครื่องสำอาง set base set ทุกอย่าง รวมไปถึงปัดทิ้งเจ้าพวกเครื่องสำอางที่ตกลงมาติด ตรงใต้ตานะคะ แล้วก็ ทำให้ shading highlight blush on ทั้งหลายนะคะ ถ้าเราลงไว้เนี่ยมันจะดู soft ลงนะคะ ดูกลมกลืนแล้วก็เนียนมากขึ้น แต่ถ้าใครที่ไม่มายจะมีเครื่องสำอางค่อนข้างหนาบนใบหน้านะคะ สามารถที่จะเซตได้ตั้งแต่ขั้นตอนแรกหลังจากที่ลงBB ครีมกับรองพื้นได้เลยนะคะ แต่พิมชอบเครื่องสำอางบางๆน้อยๆบนใบหน้า คือน้อยสุดที่จะเป็นไปได้ เดี๋ยวจุดนี้มันจะหายไประหว่างวัน <laughs> สำหรับลิปสติกนะคะ เขาจะใช้เป็นสีแบบออก nude pink นะคะ เพราะนั้นวันนี้พิมจะใช้เป็นสีนี้ ลงไปก่อน แล้วจากนั้นตามด้วยลิปกลอสนะคะ ที่เป็นสีออก ชมพูส้มอมส้มนิดๆนะคะ ละค่ะเท่านี้นะคะเราก็ได้ลุคแบบของเซลีน่า โกเมซในมิวสิกวิดีโอชื่อ Love You Like a Love Song นะคะลุคตอนที่เดินอยู่บนหาดทรายกับชายหนุ่มนะคะก็แต่งเป็นรูปหยดน้ำติดขนตาปลอมที่เป็นแผงใหญ่ๆนิดนึงนะคะหนาๆพิมว่าลุคนี้เนี่ยมันดู อาจจะดูดีกว่า ถ้าแต่งกับสาวๆที่มีผิวน้ำผึ้งนะคะเพราะว่าเซลีน่าผิวน้ำผึ้งเนี่ยเวลาเขาแต่งสีโทนอย่างเงี้ยค่ะ มันจะดูดีมากแต่โอเคผิวขาวก็แต่งได้แต่มันอาจจะดูแบบว่าเข้มนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ลองดูค่ะสำหรับคนที่ชอบเซลีน่า โกเมซนะคะพิมก็หวังว่าจะชอบลุคนี้กันไปด้วยนะคะเอาละค่ะแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ